ถั่วงอก ถั่วงอกอยู่ไหน ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูเจ้าถั่วงอกกันนะ ว่าถั่วงอกมันอยู่ไหนนะทุกคน สิ่งที่เราเห็นนะคะ ลงมาที่เราตามหาถั่วงอกก็คือ ตอนนี้ถั่วงอกเล่นน้ำนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูว่า สาเหตุอะไรทำไมแมวถึงเล่นน้ำนะคะ แล้วก็จะมาเตือนภัยแม่ๆพี่ๆทุกๆคนเลย อันนี้น้องอ้อมก็เป็นทาสมือใหม่ เป็นแม่ๆมือใหม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ได้ทราบข้อมูลมาแล้วว่าทำไม แมวเฮานั่นน่ะ มันคือจังขว่ำน้ำมันคือจังเล่นน้ำเพราะว่ามันเป็นหยังพฤติกรรมแบบนี้มันเกิดจากอีหยังนะคะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งพฤติกรรมถั่วงอกกันพี่น้อง ถั่วงอกถั่วงอกเล่นน้ำนะคะ ทุกคน ว่าแล้วทำไมมันเปียกมันเล่นน้ำนี่เองทุกคนหน้าที่เราก็คือแจ๋วไงครับ น้องร้อนใช่ไหมลูกร้อนหรือเปล่า ร้อนหรืออะไรฮะน้องเล่นน้ำทำไม มันเปียกนะลูกแล้วหนูจะเชื้อราเอาน่ะเห็นไหมลื่นน่ะ เอาเบิ้งเบิ้งที่ละพี่น้อง ความดื้อมันดื้ออยู่ได้นี่ มันมาดื้อเด้ เอานั่นนั่นแล้วมันก็จะคว่ำใส่ในอาหารแล้วลูก มาเร็วเดี๋ยวแม่เช็ดให้มา อู้อู้อู้ เบิ้งเบิ้งพี่น้องเบิ้ง มันอ้วนอยู่เด้ น่าจะหิวแล้วล่ะ เดี๋ยวเข้าไปเช็ดน้ำให้ถั่วงอกกันเด้อพี่น้อง มาจ้าทุกคน อาการที่ถั่วงอกเป็นนะคะ อาจจะเป็นโรคลมแดดนะ อย่าดราม่าหน้าอีแม่นะคะ อีแม่ยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะคะ คิ้วหน้ายังไม่ได้แต่งเลยจ้า ถั่วงอกอย่าออกนะลูก อาการที่ถั่วงอกเป็นนะคะ เมื่อวานนะ เข้าข่ายอาการเป็นโรคลมแดดถั่วงอกอย่าออกไปมันเป็นน้ำนี่ไง ต้องเอากระเป๋ามาดันตรงนี้นะคะ เพราะว่าเราเปิดประตู นี่นี่นี่เจ้าถั่วงอกนะคะ อาการที่ถั่วงอกเป็นนะ อาจจะเป็นโรคลมแดดได้นะคะ แม่ก็ไปศึกษามาจากเพจเพจหนึ่งนะคะ โรคหน้าร้อนที่ต้องระวังสำหรับน้องแมวนะคะ อาการที่เราจะสังเกตได้คือที่สังเกตเห็นถั่วงอกเมื่อวานนะเขาจะอ่อนเพลียเขาจะนอนทั้งวันเลย แล้วก็จะมีอาการตัวร้อนด้วย นี่น่าจะเริ่มหายแล้วแหละเดี๋ยวก็เป็นอีกนะ ยะ นี่เห็นไหมทุกคนดื้อแล้วเหมือนเดิมนะคะ ที่น้องจะเป็นนะ ถั่วงอกก็เริ่มเมื่อวานนะถั่วงอกเป็นนะคะ น้องจะมีอาการแบบว่าซึมหายใจเร็วกว่าปกตินะคะ ถั่วงอกจะซึม แต่ก็เล่นได้ปกติ แต่ว่าเวลาไม่มีคนเล่นเขาก็จะนอนซึมทั้งวัน เหงือกและลิ้นสีแดง สีแดงก่ำอ้ายถั่วงอกไม่เอาไม่ แม่ตีสักทีนึง ไปเข้าไปอยู่ในนี้เลย แต่ว่าลิ้นฟันน้องยังลิ้นเหงือกน้องยังปกติอยู่เมื่อวานนะคะ แล้วก็ตัวร้อนใช่ค่ะ น้องแมวจะมีอาการตัวร้อน เมื่อวานถั่วงอกตัวร้อนนะคะ ตอนกลางคืนก็ตัวร้อนแม่ไม่ได้นอนเลยนะคะ ทรงตัวไม่ค่อยอยู่ อันนี้ถั่วงอกก็จะทำตัวอ่อนๆปวกเปียกนะคะ อาเจียนเมื่อวานยังไม่อาเจียนนะคะ แล้วก็อาจจะหมดสติ เราก็คอยระวังถั่วงอกอยู่เหมือนกันนะคะ ทุกคน เมื่อวานแม่ใจเสียมากนะคะ เนี่ยค่ะ เตือนภัยหน้าร้อนนะ มีอะไรนะ มีโรคลมแดด heat stroke พิษสุนัขบ้าเนี่ยถั่วงอกจะออกไปข้างนอกตลอดเลยมานี่มา นี่มาเข้ากล้องกับแม่นี่ นี่นะคะ ถั่วงอก ถั่วงอกของแม่หน้าตาเหมือนแม่เลย <laughs> นะคะ heat stroke แล้วก็พิษสุนัขบ้า โรคลมแดดนะคะ ทุกคน แม่ๆทุกคนก็จะต้องระวังด้วยนะคะ เพราะว่าแมวเขาไม่มีต่อมคลายร้อนใช่ไหมหนูพูดถูกไหมเออนั่นแหละเขาก็จะมีขนปกคลุมทั้งตัวเลยค่ะ เขาบอกว่าถ้าเราอยากรู้ความรู้สึกแมวให้ใส่เสื้อผ้าแขนยาวชุดกันหนาว แล้วก็ไม่ต้องเปิดแอร์ไม่ต้องเปิดพัดลม แล้วก็อยู่แบบกลางแดดอยู่แบบร้อนๆนะคะเนี่ยนะมาแล้วมาแล้วลูกชายแม่มาแล้วนะคะนั่นแหละเราจะรู้ว่าแมวร้อนขนาดไหน วิธีคลายร้อนของน้องแมวก็คือเขาก็จะเลียตามซอกข้อพับของเขาเลียตามมือตามเท้าของเขาค่ะ แล้วก็ตรงช่องบริเวณข้อพับจักแร้ตรงช่องขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะร้อนตรงนั้นมากๆเป็นพิเศษนะคะ แม่ๆคนไหนที่เป็นมือใหม่เหมือนแม่อ้อมนะคะ แม่ถั่วงอกก็จะเป็นมือใหม่เหมือนกัน เป็นแมวตัวแรกเลี้ยงถั่วงอกมาได้ 5 เดือน แล้วก็เป็นหน้าร้อนแรกของถั่วงอก เพราะว่าเรารับถั่วงอกมาตอนหน้าหนาว จะไม่มีอาการอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือหน้าร้อนแล้วสงสารถั่วงอกมาก แม่ก็จะเปิดแอร์ทั้งวันให้น้องก็ไม่ได้นะคะ เราก็ต้องดูด้วยว่าน้องยังไง บางทีแบบถั่วงอกก็เล่นน้ำนะทุกคนนะคะ บางทีถั่วงอกก็เล่นน้ำแล้วก็แม่ก็ไม่รู้ว่าอาการน้องเป็นยังไง แล้วก็ค่อยๆ search หาดูใน Google หาดูในอินเทอร์เน็ตในเพจต่างๆ แล้วก็มีแม่ๆ มีพี่ๆที่แนะนำแม่ถั่วงอกมานะคะ แม่อ้อมมานะ ว่าต้องทำแบบนี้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 นะคะ อาการลดอาการที่จะเป็นลมแดดได้นะคะ ความร้อนต่างๆ ก็คอยคลายร้อนให้กับน้องนั่นเองนะคะ แล้วก็อย่าให้น้องเครียดนะ แม่ก็ดูแลตรงนี้อย่าให้น้องเครียดให้น้องกินอาหารเปียกขนมแมวเลียอะไรที่น้องชอบ แล้วก็ตอนเย็นทุกวันเนี่ยแม่จะพาน้องไปรับลมไปส่องนกข้างนอกทุกวันเลยค่ะแม่แม่จ๋าอย่าลืมติดตามนะคะถั่วงอกน้อยชาแนลแล้วก็ติดตามแม่อ้อมด้วยนะคะ ในช่องนี้เลยนะคะ ใครที่มีวิธีแนะนำการดูแลน้องแมวสามารถแนะนำแม่มาได้นะ แม่เป็นมือใหม่ วันนี้น้องถั่วงอกลาไปก่อนครับ สวัสดีค่ะ